อัปเกรดความบันเทิงและการนำทางในรถ TOYOTA VIGO Champ ด้วยจอ ALPINE เจ็ด นิ้ว iLX-W หกเจ็ดศูนย์ อี ตัวนี้ Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก พี วัน Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเหมือนกับทุกๆวันเลย เรามาทำการเปลี่ยนตัวหน้าจอนะครับให้กับรถรุ่นต่างๆในประเทศไทย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับจอแบรนด์กันอีกแล้วกับตัว ALPINE iLX-W หกเจ็ดศูนย์ อี นะครับสำหรับในตัว หกเจ็ดศูนย์ อี ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วของ ALPINE ที่มีความยอดนิยมมากๆในช่วงนี้เลยแหละครับ ที่ร้าน พี วัน นะครับทั้งที่สาขากรุงเทพและสาขาต่างจังหวัดเนี่ยมีการขายตัวนี้ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ และในตัวนี้เองเนี่ยเป็นตัวที่ฟังก์ชันค่อนข้างครบด้วย ทั้งในส่วนของการนำทาง และฟังเพลงผ่านตัว Apple CarPlay และ Android Auto เรียกได้ว่าเป็นตัวเล็กนะครับ แต่ฟังก์ชันค่อนข้างจัดเต็มเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวในวันนี้นะครับ เรามาทำการติดตัว ALPINE iLX-W หกเจ็ดศูนย์ นะครับ เข้ากับตัวรถ TOYOTA VIGO champ นั่นเอง ซึ่งใน VIGO champ คันนี้เองนะครับ ก็มี control พวงมาลัยและตัวกล้องมองหลังมาด้วย ในตัว ALPINE ตัวนี้สามารถทำงานร่วมกับตัวฟังก์ชันเดิมของรถคันนี้ได้อย่างดีเลย และที่สำคัญเลยนะครับ ในตัว ALPINE iLX-W หกเจ็ดศูนย์ อี ทุกๆ คันเนี่ย เราทำการอัปเดตตัว Software นะครับ ในตัว Firmware ของหน้าจอเนี่ยให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้กับลูกค้าทุกๆคันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าสำหรับงานติดตั้งนะครับในตัว ALPINE เจ็ด นิ้วรุ่นนี้กับรถ TOYOTA VIGO champ เป็นยังไงกันบ้างติดตามชมได้เลยครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับ สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยสำหรับตัวจอ ALPINE ตัวนี้เนี่ยคือการอัปเดตเวอร์ชันให้กลายเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เวอร์ชันของ Software ของจอ ALPINE ตัวนี้เนี่ยกดตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ระบบนะครับ เลื่อนลงมาแล้วไปข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วกดอัปเดตตัวนี้ เราอัปเดตให้ทุกคันนะครับ หลังจากติดตั้งแล้ว ALPINE iLX-W หกเจ็ดศูนย์ อี เดี๋ยวไปรับชมการใช้งานแบบจัดเต็มในช่วงต่อไปกันได้เลยครับ หลังจากอัปเดตเสร็จแล้วสำหรับในตอนนี้นะครับ ตัวรถ TOYOTA VIGO คันนี้เนี่ยก็ได้ติดตั้งตัวหน้าจอ ALPINE เจ็ด นิ้วรุ่นสุดฮิตกันเข้าไปแล้วล่ะครับ จากเมื่อกี้นี้เนี่ยที่ได้ผมได้ทำการอัปเดต Software นะครับ ก็เป็น Software ล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าจอเนี่ยเราติดตั้งแล้วเราก็จะอัปเดตเป็น Software ล่าสุดให้ทุกๆคันเลยนะครับ และทำการเช็คระบบต่างๆให้ด้วย รถคันนี้มี control พวงมาลัยนะครับ เพิ่มเสียงใช้ได้ เลื่อนเสียงใช้ได้นะครับ และเลื่อนเพลงตัวนี้เปลี่ยนโหมด นี่เปลี่ยนเป็น Apple CarPlay แบบนี้ได้สำหรับในตอนนี้เนี่ยผมเชื่อมต่อนะครับตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องนี้นะครับ เข้ากับตัวหน้าจอ ALPINE เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการนำทางและฟังเพลงนะครับที่สะดวกสบายอย่างมากเลยเนี่ย การโทรศัพท์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้อย่างสะดวกด้วยเช่นกัน เพราะว่าเป็นการกดจากตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ก็คือ iPhone เครื่องนี้ครับ และอย่างการนำทางนะครับ เช่น Google Map แบบนี้เนี่ย สมมติเพื่อนส่ง location มาใน ไลน์ นะครับ จะต้องมานั่งพิมพ์บนหน้าจอแล้วแบบให้มันตรงเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะ เราก็กดบนหน้าจอตัวนี้เลย ก็คือการส่งข้อมูลนะครับ จากตัว ไลน์ มายัง Google Map ก็จะนำทางแบบนี้ได้นะครับ กดออกแบบนี้ การนำทางก็ออกด้วยเช่นกันนะครับ ไป Central World แบบนี้ได้ด้วยนะครับ นี่คือในส่วนของตัว Google Map นะครับ และการสั่งการจากโทรศัพท์ ในรถคันนี้เนี่ยติดตั้งไมโครโฟนนะครับ ไว้ที่บริเวณนี้ ไมโครโฟนสำหรับสั่งการตัวจอ ALPINE ตัวนี้นะครับ กดค้นหาตัวนี้ ลองดู ไปสวนจตุจักร แบบนี้นะครับ ได้รับคำสั่งของผมอย่างรวดเร็วเลยสำหรับตัว ALPINE ตัวนี้ เพิ่มเสียงลดเสียงบนหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ และยังฟังเพลงผ่านแอปสตรีมมิ่งอย่าง Spotify Joox YouTube Music นะครับ ต่างๆได้ เลื่อนเพลงได้นะครับ จากคอนโทรลพวงมาลัยตัวนี้ และดูคิวเพลงได้จากตรงนี้เลยครับ นี่ นี่เป็นคิวเพลงนะครับ กดเลือกเป็นอัลบั้มได้นะครับ จากข้างนอกตรงนี้เลย ฟังเพลงนะครับ พร้อมกับนำทางในลักษณะนี้ได้ มาที่หน้าเมนูแล้วมาทางด้านซ้ายสุดนะครับ นี่คือการใช้งานนะครับในตัว Apple CarPlay สำหรับในตัวนี้เนี่ยมีการตั้งค่าเสียงที่ค่อนข้างละเอียดด้วยนะครับ Equalizer Crossover นะครับ การกรองความถี่ต่างๆ และการทำในส่วนของตัว Time Alignment นะครับ ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน เนี่ยแก้ไขเวลาตัวนี้ก็คือตัว Time Correction หรือ Time Alignment นั่นเองนะครับ และยังตั้งในส่วนของตัว Equalizer ได้แบบนี้เลยครับ ตั้งค่าได้ สาม preset ด้วยกัน นี่คือในส่วนของตัวหน้าจอ ALPINE iLX-W หกเจ็ดศูนย์ อี นะครับ ซึ่งร้าน พี วัน ของเราเนี่ยติดตั้งไปเยอะมากๆ และทางเรานะครับ ได้ทำการแก้ปัญหาต่างๆ ให้กับลูกค้าไปแล้วหลายคันเลย อัปเดตหน้าจอก็สามารถเชิญได้ที่ร้าน พี วัน สิบสอง สาขาทั่วประเทศ ยินดีต้อนรับเลยครับ นั่นแหละครับ ก็คือฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ของตัวหน้าจอ ALPINE เจ็ด นิ้ว รุ่นเล็กที่ฟังก์ชันครบสมบูรณ์แบบอย่างตัว iLX-W หกเจ็ดศูนย์ อี ตัวนี้นะครับ ใช้กับตัวรถ TOYOTA VIGO Champ และก็เป็นงานติดตั้งที่ค่อนข้างเรียบเนียนไปกับตัวคอนโซลเดิมเลยนะครับ ใครที่อยากจะดูนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานแบบเต็มๆเนี่ย ก็สามารถกดดูที่ปุ่มการ์ดนะครับ ตัว i มุมบนขวาได้ ผมจะขึ้นเป็นลิงก์การใช้งานตัว ALPINE รุ่นนี้แบบเต็มๆ ให้ได้รับชมกันนะครับ และสำหรับใครมีรถนะครับ TOYOTA VIGO นะครับ หรือว่าในรถรุ่นอื่นๆเนี่ย อยากจะติดตั้งตัวหน้าจอ ALPINE ลำโพงนะครับ ดี เอส พี Amp หรือว่า ฟังก์ชันต่างๆของ ALPINE เนี่ยก็สามารถติดต่อมาหาเรานะครับ พี วัน Car Audio ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานติดตั้ง จองคิวติดตั้งนะครับ ได้ที่ ไอ ดี Line แอท ไอ พี โอ เอ็น อี และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ได้ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างเลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา พี วัน Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับตัวหน้าจอ ALPINE รุ่นสุดฮิต เจ็ด นิ้วตัวใหม่ตัวนี้ iLX-W หกเจ็ดศูนย์ อี แล้วไปดูกันนะครับว่าในคลิปต่อๆไปผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ